สวัสดีค่ะท่าน ที่ติดตามนะคะ วันนี้เรามีเสื้อชุด ดูมาแบบนี้เลย ชุดเสื้อผ้าไหมผู้ชาย เสื้อผ้าไหมผู้ชายตัวใหญ่มาก แล้วเอามาให้ ปรับให้มันเล็กลง เล็กลงก็ดู เราต้องแก้ตั้งแต่ไหล่ เข้าไหล่เข้าข้าง เอาชายขึ้น แต่เรามี ที่มีปัญหาคือเราเรา เราก็ต้องแก้ไขไป เอาแขนขึ้น พอดีโชคดีที่เสื้อตัวนี้ไม่ใช่ไหมแท้ เห็นไหมคะ ไม่มีการ ทำอะไรเลย ไม่มีซับในนะคะ แต่อัดผ้ากาวมีผ้ากาวอัด ก็โอเคแหละ แต่ว่า เราก็แก้แบบไม่ยากมาก ถ้ามีซับในทั้งตัวก็จะแก้ยากนิดนึง แต่นี่เราก็แก้ง่ายๆเนาะ เสื้อผู้ชายก็เอาไหล่เอาไหล่ขึ้น เอาข้างตัวเข้า เอาชายขึ้น แต่เนี่ยดูว่าข้างเราก็จะเอาเข้าไม่ได้เยอะ เห็นไหมคะ เพราะถ้าเราเอาเขาเยอะเนี่ยจะเหลือตรงเนี้ย ช่วงช่วงตรงนี้มาก็จะแคบจะไม่สวย เราก็เอาเข้าได้ไม่เยอะ แต่เราก็จะไปปรับด้านหลัง คือด้านหลังเนี่ยเราก็จะเลาะเอาใช้ตัวนี้ทั้งหมดตัวเล็กชิ้นเล็กด้านข้าง แล้วก็ขยับติดเข้ามา ด้านบนนี้น่าจะแก้ไขได้ ตัวนี้เราเลาะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นตัวเดี๋ยวจะมาทำให้ดู นะคะ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ดูนะคะ ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ที่ที่เขาบอกว่าเขาซื้อมาแล้วลองให้ดูก็คือเกล็ดทรงกว้างกว่าตัวจริง เราต้องเอาเข้า ข้างละ ประมาณ สามสี่ เกล็ดทรงนะคะ แล้วก็ อกเอาเข้า ครึ่งนิ้ว รวมแล้ว เป็นนิ้วหนึ่งข้างหนึ่งนิ้วหนึ่งสองข้างก็เป็นสองนิ้วนะคะ สะโพกนิ้วหนึ่งเป็นสองนิ้วเป็นสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ แขนแขนก็เอาขึ้นอีก เราก็จะต้องเลาะออกเกือบ เลาะวงแขนออก แขนที่เขาซื้อมาจะมีฟองน้ำถูกไหมคะ มีฟองน้ำถ้าเอาฟองน้ำออกไหล่ก็จะตกทำให้เวลาเราใส่เนี่ย ตรงนี้จะตกลงมาทำให้ตรงนี้เหี่ยว เห็นไหมคะ ก็จะตกลงมาตามไหล่ เราก็ต้องเก็บ ตัวนี้ลง ประมาณครึ่งนิ้ว แต่ข้างบนไม่ต้องเก็บนะคะ ด้านนี้ไม่ต้องเก็บเราเก็บ รีลงมา เก็บลงมาครึ่งนิ้ว แล้วแขนตัวนี้ ลูกค้าก็ต้องการเอาขึ้น เอาขึ้น สองนิ้วทั้งด้านล่าง หนึ่งนิ้ว ด้านบนหนึ่งนิ้ว เราก็ต้องเลาะออกแล้วก็เย็บขึ้น ทั้งหมด ทั้งล่างทั้งบน สองข้างต้องเลาะวงแขนออก ข้างไม่ต้องเลาะนะคะ ข้างเย็บได้เลย แล้วเราก็ต้องวาด บ่าหน้า เสื้อตัวนี้บ่าหน้ากว้างกว่าบ่าหลัง แต่ลูกค้าบ่าหน้าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราต้องเย็บบ่าหน้าคว้านใหม่ คว้านเข้ามาอีกประมาณนิ้วเกือบนิ้วครึ่ง แต่เราต้องดูความเหมาะสมก่อนว่ากว้างออกมาเยอะๆแล้วจะจะน่าเกลียดไหม เราก็ต้องดูนะคะ ทุกอย่างแก้หมดนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดู ผ้าถุงสำเร็จกระโปรงนะคะ ลูกค้าก็เก่งเนอะ เอาเสื้อมาแกะฟองน้ำไหลมาเรียบร้อย แล้วต้องเอามาให้เราอีกทีหลัง เอาไม่เป็นไร เราก็ไม่ไม่ว่ากัน บางทีลูกค้าก็ไม่เข้าใจไม่ใช่ช่าง อันนี้เรามาดูผ้าถุงสำเร็จกัน ผ้าถุงสำเร็จนะคะ ตัดขายก็จะเป็นอย่างนี้เลย ใส่ยางยืด เพื่อที่จะให้ลูกค้าใส่ได้หลายๆขนาด แต่พอเอาเข้าจริง เอามาใส่แล้วก้นพองใส่แล้ว ก็ไม่สวย ก็เอามาทำใหม่ เราก็จะต้องเลาะออกทำให้เขาใหม่ทั้งหมด ปรับสะโพกเข้า ปรับสะโพกเข้าจนถึงชาย แล้วก็ผ่า ด้านผ่าตรงผ่าชายนะคะ ผ่าชายนี้ก็ เดินไม่ได้ ผ่าน้อยเกิน ด้านหลังยาวมากเห็นไหมคะ ก็เดินไม่ได้ เดินแล้วก็ติด จะต้องเลาะ เลาะแล้วก็เอาขึ้น เอาขึ้นไปอีกประมาณสองนิ้ว พอดีว่า เออเสื้อผ้า ผ้าเขาไม่ได้อัดผ้ากาวเนาะ ผ้าถุง ผ้าถุงสำเร็จกับเสื้อตัวนี้ไม่ได้อัดผ้ากาว ก็เลย ก็เลยทำไม่ยากเท่าไหร่ ก็เย็บประมาณนี้แหละที่เขาทำมาขาย เขาก็ จะมาตัด ก็ไม่มีผ้า ไม่รู้จะซื้อผ้าที่ไหน ซื้อผ้าไม่เป็น อันนี้ปัญหาของลูกค้านะคะ ไม่รู้จะซื้อผ้าที่ไหน ผ้าผ้าสวยๆก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหน พอก็ไปพอจะมีงาน พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ ต้องไปซื้อ ไปซื้อก็ไปได้สำเร็จมา ไปซื้อสำเร็จก็บางครั้งก็ซื้อซื้อไป ใส่ได้ใส่ได้ไม่ได้ลอง หรือไม่ก็ลองแบบรีบๆ พออ่ะสวมนิดหน่อยใช้ได้ แต่พอมาลองจริงมาใส่จริงแล้วก็ ก็อยากสวย ก็ต้องเอามาแก้ไขใหม่ ก็จะเสีย ทั้งค่าซื้อ ค่าตัดค่าซ่อม ค่ามาปรับปรุงแก้ไขใหม่ ก็จะเสียหลายหลายหลายตอนนะคะ อันนี้อันนี้บอก บอกไว้นะคะสำหรับคนที่ ที่อยากใส่สวยๆ ก็หาช่างแถวแถวบ้านนะคะ ตัด ถ้าว่าชุดหนึ่งแพงไม่แพงเพราะชุดที่เราตัดเสื้อผ้าที่เราตัดเราจะใส่ได้นานมาก อาจจะหลายปีเลย อาจจะเป็นสิบปีเลยด้วยซ้ำไป คุ้มกับการที่เราไปตัด ถ้าเราไปซื้อเขาชุดนี้พันกว่าบาทนะคะ ประมาณพันพันห้าไม่ไม่ต่ำกว่าพันห้าแน่นอน อย่างสมมุติว่าชุดนี้เราซื้อมาประมาณพันห้าถ้าเราซื้อผ้าก็ประมาณหนึ่งพันบาท อาจจะไม่ถึง แล้วก็อาจจะเพิ่มค่าค่าตัดค่าช่างเขาอีกนิดหน่อย แต่เราใส่ได้นานมาก แต่ผ้า แบบนี้ชุดแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาไปซ่อมอ่ะไม่เอาไปแก้ไขใหม่เราก็จะไม่อยากใส่อีกเลย ถ้ามีปัญหาก็เราก็ไปคืนเขาไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูปัญหาของของเสื้อผ้าที่เราซื้อมา ไม่ใช่ไม่ซื้อมาไม่ดี ซื้อมาก็ดี คือเราก็ ก็คือได้ทันใจเราอะเราอยากซื้อเราเจอแบบสวยถูกใจ ก็ซื้อเลย แต่ถ้าตัดก็จะต้องใช้เวลา ใช้เวลานิดนึง อาทิตย์หนึ่งครึ่งเดือน ช่างเดี๋ยวนี้มีงานเยอะมาก ก็อาจจะครึ่งเดือนขึ้นไปอะถึงจะได้ นะคะ ก็บอกปัญหาเกี่ยวกับการซื้อเสื้อผ้าใส่ตรงนี้ แล้วก็ใครจะแก้ แบบไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นตอนๆให้ดูอีกทีนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ